เอาละมาแล้วนะครับสำหรับ Forza แต่งเต็มรถ 20 วัน ของแต่งเบิกใหม่ทุกรายการ ร้านแจ็คช็อปหรือโรโดโปรเจกต์แต่งไป 240,000 บาท และลูกค้าซื้อรถเงินสดนะครับ 189,000 รวมทั้งหมดทั้งสิ้น คันนี้เนี่ย 400,000 กว่า แต่วันนี้เรามาขายเพียง 315,000 รถวิ่งไป 250 กิโล โอ้โห สำหรับที่ลูกค้าจะดาวจัดไฟแนนซ์นะ บอกก่อนคันนี้เนี่ยต้องเตรียมไว้ไม่เกิน120,000นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะคันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วกันเนาะอะไรแต่งเต็มเนี่ยมันดาวทะลุแสนกว่าคันนี้ออกรถ 9,900 บาท ก็ออกรถตีว่าใช้เงินหลักพันแล้วกันเนาะแล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ 5,500 บาท 5 ปี ซื้อเงินสดไม่โดนดอกเบี้ยเลยสักบาท 189,000 ดูของแต่งได้อะไรบ้างนะครับก็ครบชุดแบบนี้เลยตามสไตล์ร้านเราใส่ของแต่งเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นหน้าซิ่งคาร์บอนลายสีไฟหน้าตัวแลมโบแพมๆไว้ให้ดูก่อนเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาแยกคลิปนึงคันนี้มีอะไรบ้างคำนวณดีๆยังไงก็ถึงเพราะมันมีจุกจิกจุกจิกอีกเยอะแยะมากมายเลยดูนะครับหน้าซิ่งเป็นคาร์บอนไนงานของเนี้ยจริงๆร้านดังเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนงานดีมากๆแต่งานเราก็ไม่แพ้กันนะ นะครับก็รับประกันให้เหมือนกันแล้วตรงนี้เป็นงานแบบงานแบรนด์เนมหน่อยนะครับขาชิวเป็นงานคามุยชิวหน้านะครับแจ็คช็อปนะครับลาดพร้าว71ต้องมีราคาหลักหมื่นแน่นอนแล้วก็จะมีไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า BM ใช้แอปเดียวกับร้านเราเลยปรับได้เป็นร้อยๆสีนะครับปรับได้ประมาณ210โหมดปรับแยกในนอกได้หมดแล้วก็จะมีสวิตช์ตรงลมจ่าอ่ะแล้วพวกแฮนด์เนี่ยคาร์บอนครบชุดปั๊ม Brembo อิตาลีซ้ายขวานะของทุกอย่างเบิกใหม่หมดหัว fitting นะครับเป็นงานคามุยแพงกว่า HYB อีกนะแล้วก็เป็นน็อตพวกน็อตไทเทเนียมนี่ชุดปั๊มเนี่ยครบชุดหมดเลยบนล่างหน้าหลังด้วยนะแล้วปลอกแฮนด์ดูเป็นงานตัวใหม่ด้วยสวยๆเลยดูด้านล่างหน่อยคันนี้ก็โหลดหน้ามาเรียบร้อยแล้วล้อตัวนี้เป็นล้อ GP F1 ตัวใหม่ล่าสุดก็คือจะเป็นก้านหักล้ออย่างเดียวต้องมีประมาณ 17,000 18,000 แน่นอนเป็นงานตัวใหม่สีม่วงบวกกับยาง Pirelli SC ป้ายเหลืองต้องมีอีกประมาณ 6,900 บาทฝั่งซ้ายนะครับชุดปั๊มเป็น Brembo สีดำและเป็นโลโก้แดงตัวถ้าเป็นสีเทาเนี่ยจะถูกกว่านี้นะตัวนี้สีดำจะแพงกว่ากันต่างกันมัน500มั้งถ้าจำไม่ผิดต้องมีประมาณ 7,000 นะแล้วก็น็อตไทเทเนียมเนี่ยไล่ไว้กันสนิมเลยเพราะน็อตเดิมจาก Brembo เนี่ยชอบเป็นสนิมพวกน็อตตรงพวกนี้คันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะเพราะของแต่งมันเยอะจริงๆและกระบอกโช้คไม่ใช่ธรรมดานะเป็นคามุยนะครับนี่กระบอกโช้คแต่งคามุยยกชุดนะดูดิโหหล่อจัดแล้วก็มีคาร์บอนโดนตัวหลังอีกนะครับเต็มระบบคามุยชุดสุลต่านคาร์บอนนะครับมีแก้มข้างนี่ฝาถังชุดครบชุดนะครับพักเท้า Revolution สีดำคันนี้แต่งดูดีไม่เลอะเทอะพักเท้าหลังเป็นงาน 7 Speed พวกน็อตแต่งพวกนี้เป็นงาน Revolution พวกอันนี้ฝาปิดครอบคอยเนี่ยก็เป็น Revolution ที่สำคัญท่อตัวนี้เป็น SC มันเขาเรียกว่าอะไร MD เหรอประมาณนี้มั้งตัวนี้จะแพงกว่า DK1 และสกรีนแจ็คช็อปมาให้แล้วก็คือของแต่งเนี่ยจะไม่ได้ผ่านการใช้งานตีว่าเป็นมือหนึ่งเลยก็ได้นะครับใสหมดรถไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยแปะเลยด้วยซ้ำสวิงอาร์มคามุยดำม่วง two-tone วันนั้นเบิกให้ลูกค้าไป 17,000 กว่าแพงเหมือนกันนะไม่ถูกนะครับแล้วปั๊มหลังนะครับเป็นปักข้างสีดำโลโก้แดงสวยๆแบบนี้แล้วดูหัว fitting ดิเป็นหัวของคามุยนะครับสายเบรกนี่มีโลโก้คามุยด้วยเก็บงานเนี้ยบจริงๆบางคนนะครับกันดีดแล้วก็มีชุดตูดคาร์บอนชุดนี้ต้องมี 7,000 ละแล้วมีปิดบนอีกโช้คตัวท็อป X Series พัดตัวใหม่นะครับมาด้วยสปริงโทนม่วงนะครับแล้วก็จะมีเม็ดปรับคามุยม่วงอีกโช้คอย่างเดียว 13,900 ไม่รวมของแต่งนะครับเบาะหน่อยวัดด่านนุ่มหนึบมากเลยทรงดีอ่ะหนังก็ดี ปิดกันตกคามุย นี่ดูฝั่งนี้หน่อย ก็จะมีครอบกองเป็นผ้าคาร์บอนลายสีแล้วครอบแข้งผ้าคาร์บอนลายสีแข้งนะครับ ตัวนี้เป็นดำเกล็ดเทาหยอดม่วง แล้วก็จะมีขาตั้งโหลดก็เป็น seven speed เหมือนกัน ใครจะซื้อรถมือหนึ่งมาแต่ง เอาแบบเนี้ยทะลุไม่ต้องไปซื้อมาซื้อคันนี้คุ้มแน่นอนรถมือเดียวป้ายแดงได้เล่มเลย ฝากไว้ด้วย ถ้าใครสนใจรถที่แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับนานๆจะมีมาสักทีนะครับใครไวใครได้ก็ฝากไว้ด้วย ร้านเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมติดกับศาลกลางจังหวัดปทุมนะครับร้านเราทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อจะขาย XMAX Forza Giorno ก็เข้ามาแต่งกันได้ ร้านเราอยู่ตัวเมืองนะครับสังเกตง่ายๆปักหมุดมาศาลากลางจังหวัดปทุมก็ได้ เปิดทุกวันนี่ยังหยุดตั้งแต่11โมงถึง2ทุ่มถ้าในต่อเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ด้านบนนะครับมีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ วันนี้ Bancha.Superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ